เอ่ออันนี้คือมันเป็นยามยามที่คาบลูกคาบดอกนะฮะแต่อันนี้พอดีเปลี่ยนแล้วมันก็จะได้เป็นยามนี้ เอ่อคำถามอะไรฮะเนี่ย ถามเรื่องการเงินและความรัก ถามเรื่องการเงินและความรัก
ดวงหญิงคนนี้ มีลูกดีแน่นอน มีลูกดีแน่นอนแต่ความรักไม่ ความรักไม่ดีแต่ลูกดี รักลูกให้มากเข้าไว้ดวงผู้หญิงคนนี้มีลูกดี
นะ ความรักความรักไม่ลงตัวใช่ไหมคะ เป็นยังไงเอ่ยความรัก
อายุน้อยๆลำบาก วัยกลางคนก็ยังลำบากอยู่แต่ ตั้งแต่อายุ ห้าสิบกว่าเป็นต้นไปชีวิตเริ่มดีสุขสบายขึ้น
อ่า
แล้วมีลูกดี ดวงนี้มีลูกดีมีลูกดีก็กำไรแล้วครับ
ไม่ไม่ต้องถาม ถามเรื่องคู่ นะฮะ เคยมีมาแล้วเนาะอ๋อต้องมีแต่เพราะเขามีลูกก็ต้องเคยมีมาแล้ว
มีลูกดีครับอันนี้
อ่ามีลูกดี นะฮะแต่เรื่องแฟน
รักลูกให้มากเข้าไว้ดีสุด
อ่า แล้วการเงินล่ะคะ
การเนี่ย ดวงนี้ดวงนี้มีลูกดีเงินเขาก็จะดีตามลูก
เอานะแต่ละดวงเนี่ยมันจะมีข้อด้อย ข้อดีของแต่ละดวงเนี่ยไม่เหมือนกันนะบางดวงก็ต้องพึ่งตัวเองนะฮะ
อืม
แต่ดวงนี้
ดวงนี้
ถ้าเผื่ออายุอายุขนาดนี้แล้วเนี่ยตอนนี้มองที่ลูกอย่างเดียวเลย
ดวงนี้พึ่งลูกได้สบายมากมีลูกดี
อ่าลูกดีนะฮะลูกเก่ง
ฐานะการเงินตอนอายุเยอะๆดีมาก
อ่า ตรงค่ะแต่เขาอยากมีแฟนใหม่อีกอ้าว
อยากมีแฟนใหม่อีก อืม
มีไปก็ปวดหัว
ใน ในดวงมันไม่ขึ้นแฟนใหม่นะ
อ่าไม่ขึ้นแล้วค่ะมันเลย
เออ ใช่
เลยมาแล้ว แล้วไม่มีเข้ามาใหม่
อืม
นะเราดูจากปีจรก็ไม่มีนะคะ นะคะ
ฟุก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 อาจจะเดือนสิงหาแต่ดูแล้วไม่น่ามี
เรา ไม่ยืดยาว นะคะ